สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจะมาเล่าในวันนี้ เรื่องหนองน้ำปริศนา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแดง เธอเป็นหญิงสาวที่สวยงามและมีเสียงที่ไพเราะมาก แต่โชคชะตาอันโหดร้ายทำให้เธอต้องตกเป็นภรรยาน้อยของผู้ใหญ่บ้าน เธอมักจะถูกภรรยาหลวงริษยาและกลั่นแกล้งต่างๆนานา จนวันหนึ่งในคืนฝนตก ความอาฆาตแค้นและความอับอายทำให้เธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านหายเข้าไปในป่าลึกแบบไร้ร่องรอย ชาวบ้านพยายามตามหาเธอวันแล้ววันเล่าก็หาไม่เจอ จนชาวบ้านไปพบหนองน้ำแห่งหนึ่งในป่าลึกที่มีลักษณะกว้างและใหญ่นิ่งสงบ ดูเยือกเย็น ชาวบ้านเลยคิดว่าเธออาจจะจมหายไปในหนองน้ำนี้แน่ๆ พอเวลาผ่านไปชาวบ้านก็ค่อยๆลืมเรื่องของเธอ แต่ทุกครั้งที่มีชาวบ้าน หญิงสาวหรือเด็กๆ เข้าป่าใกล้ๆหนองน้ำในเวลากลางคืน บางคนก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงเศร้าๆ บางคนก็จะเห็นผู้หญิงสาวใส่ชุดโบราณยืนอยู่ริมน้ำ แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆกลับเจอแต่ความว่างเปล่า และทุกๆปีมักจะมีผู้ชายหายตัวไปแบบปริศนา ร่างก็ไม่เคยถูกพบ ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างรู้ดีแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะพวกเขากลัวว่าเธอจะได้ยิน คืนหนึ่งในเดือนสิบสอง กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนั่งดื่มเหล้าอยู่ริมหนองน้ำอย่างไม่เกรงกลัวต่อคำเล่าลือ ในกลุ่มนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าบอล เขาเป็นคนมั่นใจและชอบท้าทายสิ่งลี้ลับอยู่บ่อยครั้ง และอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า เรื่องผู้หญิงในหนองน้ำเหรอ ก็แค่เรื่องโกหกของคนแก่ๆที่ทำให้พวกเรากลัวและหลอกกันเอง ก่อนจะโยนขวดเหล้าลงไปในหนองน้ำ เพื่อนบางคนก็หัวเราะสนุกเฮฮา แต่บางคนก็มองด้วยความกังวล บอล อย่าพูดแบบนั้นสิ ยายของฉันบอกว่าเธอมีอยู่จริงนะ เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น แต่บอลก็ไม่ได้สนใจกลับหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วในทันใดนั้นบรรยากาศจากที่มีเสียงดังหัวเราะก็เปลี่ยนเป็นเสียงที่เงียบสงัดวังเวง ท่ามกลางหนองน้ำที่มืดสนิทจู่ๆมีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เป็นเสียงผู้หญิงร้องเพลงเศร้าสร้อยเสียใจ เสียงนั้นทั้งไพเราะและน่าขนลุกไปพร้อมๆกัน นั่น นั่น นั่นอะไร หนึ่งในกลุ่มถามด้วยเสียงสั่นๆ บอลเริ่มหน้าซีดแต่ยังคงพยายามข่มความกลัวของตัวเองเอาไว้ ทำใจดีสู้เสือและพูดออกมาว่า ก็คงมีใครมาแกล้งอะแหละ แต่แนทจำเพลงนั้นได้ มันเป็นเพลงที่ยายของเธอบอกว่าแดงชอบร้องมากตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เสียงเพลงค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ราวกับมีคนกำลังร้องเพลงแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆพวกเขา ในหมอกบางๆเหนือผิวน้ำ มีร่างผู้หญิงสาวใส่ชุดสีขาวที่เปียกโชก ยืนอยู่บนผิวน้ำโดยไม่มีเท้า มองไม่เห็นใบหน้า เธอยื่นมือที่ซีดขาวออกมา มา มาหาฉันเถอะ เสียงกระซิบนั้นไม่ได้ผ่านทางหูแต่ดังขึ้นในหัวของพวกเขาโดยตรง วัยรุ่นทุกคนกรีดร้องและวิ่งหนี มีแค่บอลยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนโดนสะกดจิตยืนจ้องมองที่ต้นเสียงและร่างสีขาว บอลร้องไห้และขอให้ช่วยแต่เสียงเหมือนอั้นอยู่ในลำคอ มา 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 บอลได้ยินเสียงกระซิบเรื่อยๆ บอลก้าวขาเดินลงไปในน้ำโดยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ บอลอย่า แนทร้องจากระยะไกล แต่เสียงของเธอดังเหมือนเสียงแผ่วเบาในหัวของบอล น้ำสูงท่วมเข่าตามมาด้วยเอว ร่างขาวยิ้มใบหน้าไร้ดวงตา หลุมดำว่างเปล่าแล้วเอื้อมมือไปแตะแก้มของบอล สัมผัสของเธอเยือกเย็นราวกับน้ำแข็ง ฉันรอเธอมานานแล้ว เธอกระซิบ แล้วบอลก็หายลงไปในน้ำก่อนจะสงบลงอย่างรวดเร็ว เสียงร้องก็หยุดลงเช่นกัน ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วตำรวจยังคงตามหาบอลทุกที่ แต่ก็ไม่เจอและไม่พบร่องรอยอะไรเลย จนกระทั่งเดินถึงขอบหนองพบรองเท้าข้างหนึ่งของบอลที่เปื้อนโคลนสีดำ และในค่ำคืนที่ฝนตกเงียบสงัด ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้หนองน้ำก็ยังคงได้ยินเสียงร้องเพลงจากที่ไกลๆ บางครั้งก็จะได้ยินเสียงหัวเราะปนร้องไห้ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านก็ส่ายหัวและกระซิบบอกว่า เธอได้เขาไปแล้ว และก็ยังคงรอคอยคนต่อไป เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ